สิบ เรื่องน่ารู้ที่อยากให้คุณรู้ก่อนใคร อี พี ที่ แปด นะครับ เรื่องที่หนึ่ง เพลงรักปู Tropical Fiddler เป็นปูที่มีสีสันสวยงาม กรามข้างซ้ายของปูตัวผู้จะมีขนาดใหญ่สะดุดตา ซึ่งมันจะใช้ดึงดูดตัวเมียในช่วงฤดูผสมพันธุ์ โดยจะขยับกรามไปข้างหลังและข้างหน้าสลับกันคล้ายกับการสีไวโอลีน แม้จะไม่มีเสียงออกมา แต่ก็สร้างความประทับใจและดึงดูดตัวเมียให้เข้าไปหามันอย่างรวดเร็วได้ เรื่องที่สอง เวลาของพืชคน สัตว์ และพืชเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน แต่สิ่งที่คนและสัตว์ต่างกันจากพืชก็คือการเจริญเติบโต คนและสัตว์จะมีช่วงที่เจริญเติบโตและหยุดโตเมื่อถึงเวลาช่วงอายุหนึ่ง แต่สำหรับพืชแล้วมันจะยังคงเจริญเติบโตไปเรื่อยๆ และจะหยุดก็ต่อเมื่อมันตายเท่านั้น เรื่องที่สาม ราโตเร็ว ราบาซิเลียน เป็นพืชที่โตเร็วที่สุด มันจะงอกจากพื้นดินด้วยอัตราเร็ว ห้า มิลลิเมตรต่อนาที และเจริญเติบโตเต็มที่ภายใน ยี่สิบ นาที น้ำจะช่วยให้มันเจริญเติบโตได้ดีเป็นพิเศษ และเรายังสามารถได้ยินเสียงปริแตก เนื่องจากอาการบวมน้ำ และเห็นน้ำไหลออกมาได้ด้วย เรื่องที่สี่ ต้นไม้พูดได้ นักวิทยาศาสตร์พบว่าต้นไม้สามารถสื่อสารกันได้ หากอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน พืชก็มีความรู้สึกชอบและไม่ชอบเหมือนกันกับคน ดังนั้นหากมีต้นไม้ที่มันไม่ชอบขึ้นบริเวณนั้น มันก็จะปล่อยสารฟีโรโมน เพื่อสื่อสารให้ต้นอื่นรับรู้ว่า สารที่ปล่อยออกไปนี้จะไปกระตุ้นให้พืชที่มันชอบเจริญเติบโต และจะทำลายพืชที่มันไม่ชอบ เรื่องที่ห้า พืชป้องกันตัว มีพืชอยู่หลายชนิดที่จะป้องกันตัวเองเมื่อถูกแมลงรบกวน โดยภายในหนึ่งชั่วโมงหลังจากถูกรบกวน พืชจะปล่อยสารที่มีชื่อว่าเทอร์แพนแอนเทนิน ที่บริเวณใบ โปรตีนในใบจะเปลี่ยนเป็นโปรตีนที่ย่อยยากขึ้น แมลงที่บุกรุกก็จะขาดโปรตีน พืชจะรอดพ้นจากการถูกแมลงรบกวน เรื่องที่หก ชีวิตในความตาย ต้นปาล์มทาลิพอตเป็นไม้ดอกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในช่วงชีวิตประมาณ เจ็ดสิบ ปี แต่ตลอดชีวิตของมันจะออกดอกเพียงครั้งเดียว ดอกสูงถึง หก เมตร มีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง เมตร และกว่าเมล็ดทั้งหมดจะสุกเป็นผลจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปี ต่อจากนั้นเมื่อมีการผสมพันธุ์อีกครั้งมันก็จะตาย เรื่องที่เจ็ด เรื่องบังเอิญ เมื่อประมาณพันกว่าปีมาแล้ว คนดูแลฝูงแกะชาวอาบิสซิเนีย ค้นพบกาแฟโดยบังเอิญ เพราะวันหนึ่งเขาได้กลิ่นหอมของพุ่มไม้ป่าที่ถูกเผาจึงลองชิมดู และเกิดติดใจในรสชาติ เขาจึงนำไปต้มในน้ำเดือด ตั้งแต่นั้นมากาแฟจึงกลายเป็นสิ่งที่นิยมบริโภค เรื่องที่แปด ต้นสารพัดประโยชน์ ปาล์มเป็นต้นไม้สารพัดประโยชน์ คล้ายต้นกล้วย เพราะทุกส่วนนำไปใช้ประโยชน์ได้ ตั้งแต่นำใบมามุงหลังคา ก้านนำมาทำเป็นเชือก ผล ลำต้น และใบอ่อน นำมาทำเป็นอาหาร เปลือกใช้ทำผ้าและกระดาษ เมล็ดนำมาทำเป็นกระดุม นอกจากนี้ยางของปาล์มยังสามารถใช้ทำไวน์ได้อีกด้วย เรื่องที่เก้าไฟช่วยชีวิตสนเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่ต้องใช้ไฟป่าในการแพร่ขยายพันธุ์ความร้อนของไฟจะทำให้ผลของสนปริแตกเมล็ดก็จะกระเด็นไปตกบริเวณอื่นแล้วเกิดเป็นสนต้นใหม่แต่ถึงอย่างไรก็ตามป่าสนที่ถูกไฟไหม้ก็จะต้องถูกทำลายไปด้วยเพื่อแลกกับป่าสนที่จะต้องเกิดขึ้นมาใหม่ เรื่องที่สิบ บานวันละดอกต้นหญ้าบูอายมีก้านดอกไม่แข็งแรงพอที่จะรองรับน้ำหนักของดอกที่บานมากกว่าหนึ่งดอกดังนั้นธรรมชาติจึงสร้างให้ดอกของมันบานในตอนเช้าแล้วก็เหี่ยวแห้งตายในตอนกลางคืนเพื่อที่จะได้มีดอกไม้ดอกใหม่ผลิบานในวันรุ่งขึ้น